เรนเจอร์พิเศษของประเทศไทยที่มีแล้วเล่นได้ทุกโหมดมีประโยชน์มากมายต้องตัวนี้เลย BROWN นักรบช้างนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นเรนเจอร์พิเศษของประเทศไทยนะครับที่เป็นช้างไทยด้วยแล้วก็มีลวดลายไทยอยู่ในตัวเรนเจอร์ด้วยนะครับความเท่นี่ให้เต็มร้อยความเก่งก็ให้เต็มร้อยไม่แพ้กันนั่นเอง skill ที่1ครับอัญเชิญช้างพิทักษ์สร้างความเสียหาย 4,000% เลยอยู่เลือดอมตะได้3วิแล้วก็แน่นอนครับมีกระเด็นถอยหลังด้วยมีประโยชน์อย่างยิ่งครับยิ่งในเวลาที่เรนเจอร์ของฝั่งเราเนี่ยไปอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยนะครับน้องสามารถที่จะปั่นป่วนศัตรูด้วยการกระเด็นถอยหลังแบบรัวๆได้นั่นเองนะครับผมนะและที่สำคัญครับ skill นี้ค่อนข้างกว้างมากครับ400จุดโดนข้างหน้านะครับไม่พอโดนข้างหลังได้ด้วยลึกจริงๆครับ skill นี้นะ skill ต่อมาครับเป็น skill ที่2นะครับผมนะก็คือการ buff อัญเชิญพลังสายฟ้าเพื่อมาที่จะ buff ให้กับฝั่งเรานั่นเองเรียกได้ว่าเป็น buff ที่ดีมากครับได้ buff เกราะเลือด 500% ครับหลบ skill อีก 50% แล้วก็แน่นอนครับมี heal 30% ต่อวิถึง7วิด้วยเรียกได้ว่าทำให้ฝั่งเราเนี่ยสามารถสู้ได้นานยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยกันยืนทำ damage นะครับสะสมกองกำลังได้มากขึ้นนั่นเองสำหรับ skill นี้นะครับและความสามารถของเขาก็ไม่ได้แพ้ skill ครับเก่งพอๆกันเลยนะครับติดตัวมาครับก็คือทางฝั่งของบาเรียสมบูรณ์แบบเวอร์ชั่นแรกครับเรียกได้ว่าติด 50% ครับป้องกัน skill กับการโจมตีปกติได้แต่กันขีปนาวุธไม่ได้ครับแต่ก็ช่วยให้ตัวละครเนี่ยมันดันได้ดีขึ้นนะครับมันวิ่งไปประจันหน้าได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอีกความสามารถหนึ่งที่ดีครับก็คือร่างคนบวกอันนี้คือสามารถช่วยให้ตัวเรนเจอร์ฝั่งเราเนี่ยนะครับออกมาได้เยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับทำให้มันติดความสามารถตัดแร่ที่มีอยู่เนี่ยมันติดได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ติด 50% แต่ว่าบอกได้เลยว่าติดดีมากๆแล้วก็ออกมาดีมากๆเช่นกันและความสามารถสุดท้ายครับก็คือฟื้นพลังนั่นเองนะครับมีโอกาสที่เมื่อเรนเจอร์ตัวนี้ตายไปแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาส 80% เลยที่เขาจะฟื้นขึ้นมานะครับด้วยเลือด 70% ทำให้สามารถยืนได้นานขึ้นนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะช่วยให้ทีมเราเนี่ยนะครับไม่โดนเจาะได้ง่ายนั่นเองนะครับผมนะแน่นอนครับดูแค่ในเรื่องของ skill และความสามารถเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้ตัวเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยมันเก่งมากๆนะครับผมนะสำหรับการเล่นไม่ว่าจะเป็นในโหมดใดๆก็ตามครับ PVP stage หลัก stage พิเศษหอคอย guild raid guild war ด่านรถไฟก็เล่นได้นะครับเป็นตัวเรนเจอร์ที่แหมถ้าเราได้มาเราปั้นขึ้น hyper max 9ดาว max เนี่ยเราสามารถเอาไปเล่นได้ทุกโหมดเลยแล้วก็สามารถใช้ได้แบบยาวๆนั่นเองสำหรับตัวนี้นั่นเองครับในเรื่องของเกียร์ครับการใส่เกียร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่ยากเหมือนกันผมแนะนำให้ใส่แบบ3เซตนี้นะครับผมน่าจะใส่ได้ดีนะครับผมนะทำให้เรนเจอร์เนี่ยมันยืนได้นั่นเองนะครับผมนะเซตแรกเนี่ยเป็นเซตที่ใครๆก็หาได้ครับเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าแบบทั่วๆไปเลยนั่นเองส่วนเซตที่2เนี่ยเป็นเซตที่เราจะสามารถทำให้ตัวละครมันถึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ค่าต่างๆเนี่ยหลบ skill ต้าน skill มันจะเยอะมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วทำให้ยืนได้นานกว่าเดิมไปอีกก็คือเป็นเซตคริสต์มาสครับนะครับเป็นคาถาคริสต์มาสเนาะเป็นรองเท้าหรือจะเป็นหมวกเลโอนาร์ดก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ช่องสุดท้ายเลยก็จะเป็นกระดิ่งคริสต์มาสนั่นเองนะครับเซตนี้เนี่ยจะทำให้ถึกขึ้นจริงนะครับผมนะถึงแร่จะเยอะหน่อยแต่ก็ถึกของจริงครับอันนี้ ส่วนเซตสุดท้ายเนี่ยนะครับผมนะเป็นเซตที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วสำหรับตัว BROWN ช้างครับชิ้นแรกครับอาวุธ8ดาวครับขวานจันทราครับเรียกได้ว่าแกร่งมากๆครับค่าเนี่ยครบๆเลยนะครับส่วน skill พัดของเขาเนี่ยอันนี้ของดีเลยครับชิ้นที่2ครับก็คือจะเป็นชิ้นที่เกี่ยวกับการลดแร่ครับแน่นอนผมแนะนำให้เป็นห่วงยางครับเนาะใช้ลดแร่3จุดได้สำหรับชิ้นนี้ส่วนชิ้นสุดท้ายครับช่องตกแต่งเนี่ยผมแนะนำให้เป็นนาฬิกาลีโอนาร์ดนะครับ8ดาวเลยเพราะว่า skill พัดของเขาเนี่ยช่วยส่งเสริมการ buff heal เลือดด้วยของ BROWN ช้างนะครับให้มันสามารถที่จะ buff heal ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะ และเพื่อนๆล่ะชอบเรนเจอร์ธาตุมืดตัวไหนกันครับสำหรับผมเนี่ยเป็น BROWN ช้างครับเรนเจอร์ของแบบประเทศไทยเลยนั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าชอบตัวนู้นตัวนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ